เฮ้อ อวดดีจริงๆแต่ฉันชอบรับไปซะ หมัดของเราทำไมถึง ลูกพี่ ไม่เป็นไรใช่ไหม อะไรกันน่ะ เฟิงต้องถูกเตะงั้นเหรอ ฉันไม่เป็นไร ฉันประเมินแกต่ำไปสินะหยางเฟิง หืม แต่แกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันอยู่ดี ฮะ นั่นอะไรอ่ะ เฟิงตงแสดงทักษะที่แท้จริงของเขางั้นเหรอ รู้สึกได้เลยว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน หยางเฟิงมันเคลื่อนไหวได้เร็วแต่ว่าพลังของมันไม่ได้มากขนาดนั้น การที่มันหลบหมัดของเราได้อาจจะเพราะเป็นเพราะโชค ลองเอาวิชาของฉันไปชิมหน่อยสิหยางเฟิง ลูกเพ่ระวังข้างหลัง เฮ้อ ฉันกะเอาไว้แล้วว่าแกจะต้องใช้ความเร็วเพื่อหลบวิชาของฉัน โดนแล้ว โดนแล้วมันยังไงต่อฮะ ดีดีดี ฉันไม่คิดคิดไม่ถึงเลยว่าที่จิงไห่จะมีปรมาจารย์แบบนายอยู่ ฉันแพ้แล้ว จากนี้ฉันจะนับถือนายเป็นดังเทพและจะไม่คิดแก้แค้นอีก เฟิงตงยอมรับความพ่ายแพ้งั้นหรือ น่าจะเป็นอย่างนั้น ยางเฟิงยางเฟิงยางเฟิง หืม เอ๊ะนั่น อืม ยางเฟิงยางเฟิงยางเฟิง ลูกพี่โคตรเท่ ปก หือ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หยางเฟิงล้มได้ยังไง เฟิงตงไอ้บัดซบคิดไม่ถึงแกจะกล้าใช้วิธีสกปรกแบบนี้ หา ใช้พิษไม่มีทางหรอกนะเฟิงตงดูไม่เหมือนคนแบบนั้นนะ การต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์มันอันตรายขนาดนี้เลยหรือ ฮ่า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  ไอเด็กบัดซบหยางเฟิงกล้ามาทำร้ายคนของฉันตอนนี้ฉันมาแก้แค้นแล้ว หยางเฟิงวันนี้ฉันมาที่นี่ในฐานะหัวหน้าตระกูลครั้งล่าสุดที่เจอกับแกแกทำร้ายลูกชายของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยแกไปฉันจะปล่อยแกไปได้ยังไง ในเมื่อแกโดนยางวางยาพิษฉันก็จะส่งแกไปลงนรกเถอะ พ่อไอ้คนชื่อเฟิงตงมันก็ต้องตายด้วยด้วยเหมือนกันมันกล้ามาทำร้ายคนของตระกูลเรา ไม่ต้องห่วงคังเอ๋อลูกพ่อวันนี้พ่อจะพ่อพาห้าปรมาจารย์ขั้นกลางมาด้วย ไปเลยฆ่าหยางเฟิงนั่นก่อน ฮึ ไปกุยเฮ้ยท่านไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยของฉัน ไปคุ้มกันหยางเฟิงก่อน ไม่งั้นทุกคนจะเข้าใจผิด และจะทำให้เราชื่อเสียชื่อเสียงได้ ไปลงนรกซะเถอะหยางเฟิง บ้าชิบไม่ทันแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ ตกใจอะไรกันท่านโจ ฉันก็แค่แสดงนิดๆหน่อยๆ แกก็ยอมโผล่หางออกมาซะแล้ว ยะหยางเฟิง แกแกล้งทำเป็นวางยาโดนวางยาเหรอ แล้วมันยังไงล่ะพ่อ คนของเรามีอยู่ต้องเยอะแยะ หักมือหักกับเท้ามันซะ พวกแกสี่คนลงมือพร้อมกันเลย เดี๋ยวก่อน พวกแกถอยออกมาก่อน พ่อ นี่พ่อจะกลัวอะไรมานักหนา ให้ลูกงู ปรมาจารย์พามาด้วยพลังของพวกเขาแทบไม่ต่างจากเฟิงตงเลย ฮ่าฮ่าพ่อคิดว่าหยางเฟิงสามารถชนะเฟิงตงสี่คนได้งั้นเหรอ พ่อไม่ต้องห่วงหยางเฟิงมันไม่มีทางรอดแน่นอน แน่นอนเหรอหืม แกนี่คิดว่าฉันโดนรุมนิดๆหน่อยๆแล้วจะนั่งรถเข็นเหมือนแกงั้นเหรอ Daddy เราจะทำยังไงดี เรายังเหลือปรมาจารย์อีกไหมเนี่ย หยางเฟิงคนนี้ เราเทียบไม่ได้เลย ประธานมู่ เขาใช่หมอตัวเล็กๆของบริษัทหลงเย้าจริงๆเหรอคะ เออ <sighs> สุดยอดเลยบอส ไม่คิดเลยว่าหยางเฟิงจะสุดยอดขนาดนี้ โอ้หยางจิ้น นายกล้ามากเลยนะ ไม่คิดว่าจะกล้ารวมหัวกับตระกูลโจมาเพื่อฆ่าฉัน ฮะ ปะเปล่านะครับ คนอย่างผมจะไปกล้าคิดทำร้ายพี่หยางได้ยังไง แกน่าจะรู้ว่าเหตุผลที่ฉันมาช่วยจัดการเรื่องนี้เป็นเพราะพี่ไปมาขอร้องฉัน ฉันจะให้แกสองทางเลือก หนึ่ง พาลูกน้องของแกไปจับตัวหัวหน้าตระกูลโจมาให้ฉัน สอง ฉันให้ ฉันให้ฉันส่งแกไปคุยกับรากมะม่วง ฮะ พระพี่หยางฟังผมพูดก่อน บอส หยุดทำให้ปรมาจารย์หยางเดือดได้แล้ว หยุดบ้าได้แล้ว หลังจากนี้จากจบเรื่องนี้ผมเองก็คิดว่าตระกูลโจไม่ปล่อยบอสไว้แน่ บอส ที่โหผีพูดก็ถูกพวกเราติดตามปรมาจารย์หยางเถอะ พวกเราจะฟังคำสั่งบอส เฮ้ย ดีพี่น้องทั้งหลาย ไป ไปเอาตัวหัวหน้าตระกูลโจกับนายน้อยตระกูลโจมาให้ฉัน เฮ้อ พ่อเห็นไหมหมาที่เคยเชื่องตอนนี้มันคิดจะแว้งกัดพวกเราแล้ว ผมบอกแล้วไงให้รีบจัดการมันตั้งแต่สั้นเนิ่นๆเฮ้อ ฉันทำงานให้พวกแกตั้งหลายปีกลับไม่ได้อะไรเป็นค่าตอบแทนสักนิด คิดไม่ถึงเลยว่าพวกแกคิดจะกำจัดฉัน พี่น้องทั้งหลายฆ่ามันซะ เอาหัวของมันสองพ่อลูกมาให้ได้ ตาย เฮ้เป็นแค่พวกมดแต่กล้ามาทำใหญ่ต่อหน้าตระกูลโจหาที่ตายจริง ฮ่า ฮ่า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 พวกแกคิดแล้วว่าพวกเราไม่ได้พาปรมาจารย์ระดับต่ำมาด้วยหรือไง ฆ่าพวกมันให้ฉันซะใครก็ตามที่ต่อต้านตระกูลโจอย่าให้มันรอดไปได้แม้แต่คนเดียว พวกนายสามคนไปจัดการหยางเฟิงซะฉันจะปกป้องคุณชายกับหัวหน้าตระกูลอยู่ตรงนี้เอง หัวหน้าตระกูลเตรียมตัวหนีได้แล้วครับ คนที่พวกเราพามาในวันนี้ไม่มีทางที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของหยางเฟิงได้แน่ หยางเฟิงฉันมาช่วยแล้ว ฮึ อะ หัวหัวหน้าตระกูลรีบหนีไปก่อนตอนนี้เถอะครับตอนนี้หยางเฟิงมันไม่ได้สนใจพวกเรา พวกแกรีบยกน้อยๆเข้าไปในรถเร็วเข้า ฮึ รีบไปไหนกันล่ะหัวหน้าตระกูลโจ ยะหยางเฟิง ฉันผิดไปแล้วปล่อยฉันไปเถอะฉันจะไม่ยุ่งกับนายอีกแล้ว หัวหน้าโจเมื่อกี้ยังปากแซบอยู่เลยไม่ใช่เหรอพี่หยางรีบจำกัดจำกัดจำ <laughs> พี่หยางรีบกำจัดพวกมันเถอะ พวกแกไป จะไปก็รีบไสหัวไปเถอะ ฮะ ปรมาจารย์หยางเมื่อกี้พูดอะไรนะ เมื่อกี้หัวหน้าตระกูลโจยังอยากจะฆ่าคุณอยู่เลย นายจะปล่อยพวกเราไปจริงๆเหรอ ฆ่าแกก็ทำให้มือฉันสกปรกเท่านั้น อ่าถ้าปล่อยแกไปแกคงจะไม่คิดมาแหวงกัดฉันใช่ไหม หยางเฟิงบ้าไปแล้วเหรอถ้าตระกูลโจจะชุดใหญ่เขาคง ต่อกรไม่ไหวแน่เฮ้ยเฮ้ยนี่แกยังไม่เห็นไม่เข้าใจอีกเลยนี่แหละความเด็ดเด็ดเดียวของผู้แข็งแกร่งยังไงล่ะ จิงไห่ของพวกเราต้องการคนแบบนี้แหละมาเป็นผู้นำ ฉันเห็นด้วยที่จะให้หยางเฟิงกลายเป็นนายใหญ่ของจิงไห่ฉันเห็นด้วยฉันก็เห็นด้วย เฮ้ ถ้ามีหยางเฟิงเป็นผู้นำของเขตจิงไห่ ของพวกเราจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน พอสักทีเถอะน่าพวกนายจะประจบสอพอกันเกินไปแล้วฮ่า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  เฮ้ยไอ้หยางเฟิง สิ่งที่แกทำไว้ในวันนี้ฉันจะมาเอาคืนเป็นร้อยเท่า โอ้หยางจินฉันจะฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ เฮ้ยดีจริงๆที่หยางเฟิงไม่มีความทะเยอทะยาน พี่หยางฟังผมพี่ผมพูดก่อนถึงแม้พี่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องพันนี้แต่พี่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะ หากพี่เป็นนายใหญ่ของที่นี่และควบคุมอุตสาหกรรมทั้งหมดของที่นี่พี่จะมีแก้วแหวนเงินทองเป็นร้อยๆล้านในเวลาอันสั้นๆเลยนะครับ ถึงตอนนั้นพี่จะทำอะไรก็ได้ ใช้ชีวิตหรูหราจะไปไหนมาไหนก็มีหอมาคอยรับส่ง จะไปไหนมาไหนก็มีดอกไม้และเสียงปรบมือจากสาวสวยนับไม่ถ้วน พี่ยังสามารถทำการกุศลได้ทั่วโลก ใช้ชื่อของพี่สร้างตึกสูงระฟ้าได้มากมายสร้างโรงเรียนและอื่นๆ นี่แหละถึงจะเป็นชีวิตของลูกผู้ชายตัวจริง ฮึม ไอ้เหี้ยโอหยางจิน นี่มันขายตรงเลยนี่หว่าทำเอาฉันตื่นเต้นจะบ้าตายอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่หยางเฟิงคงไม่กลับคำหรอก เขาต้องยึดมั่นในคำพูดของตัวเองอยู่แล้ว เออ ฟังดูไม่เลวเหมือนกันนะ จบการไม่ต้องลุ้นแล้ว <coughs> โอหยางจิ้นจะให้เวลานายหนึ่งเดือน จัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อย หากฉันพอใจกับผลลัพธ์ ฉันก็จะเรียกใช้นายบ่อยๆ พี่หยางโปรดไว้ใจเถอะ ผมรับรองได้เลยว่าจะทำให้มันดีที่สุด สุดท้ายหยางเฟิงก็กลายเป็นนายใหญ่ของเขตจิ้งไห่งั้นหรอ โอหยางจิ้นเองก็กลายเป็นลูกน้องเขาไปด้วย ประธานมู่ หากพวกเรามีปรมาจารย์อย่างคอยหนุนหลังแล้วก็ พวกเราคงได้ประโยชน์ไม่น้อย ไม่ พวกเราต้องเอาหอกออกห่างจากหยางเฟิง เอ๊ะ ชิวเยี่ยนจะคิดถึงฉันมูใช่ไหมอ่ะ ไอ้บ้าหยางเฟิงนายจะทำให้ฉันบ้าตายอยู่แล้ว รู้ตัวบ้างไหม ฮ่า เธอเป็นอะไรของเธอ ก็เพราะหานจือไว้อะ เธอโดนเขาบ่นมาแล้วเหรอ หยางเฟิงนายช่วยอะไรฉันสักเรื่องได้ไหม นี่เป็นวิธีของเธอที่ขอให้คนอื่นช่วยเหรอ พอพอบอกมาเถอะตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ อือพูดสั้นๆเลยก็คือผอ.หลี่สัญญาจะให้ทุนวิจัยกับฉันแต่เขาออกแล้วอ่ะ หานจือเว่ยเลยทำตัวไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องนี้เองเหรอ เอาเอาฉันจะช่วยเธอเอง จริงเหรอหยางเฟิง ฮัลโหลพี่หยางเหรอครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับ อืมอืมอ๋ออ๋อโอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะแนะนำให้พี่หยางรู้จักคนคนหนึ่ง เขาเป็นประธานสมาคมการแพทย์เอกชน เรียบร้อยไปหาคนคนหนึ่งกับฉัน จะไปหาตอนนี้เลยเหรอ แน่นอนเซ ประธานหวาง มีคนต้องการพบท่านครับ ใช่คนที่โอหยางจินแนะนำมาหรือเปล่า ใช่ครับ เป็นหนุ่มสาวสองคน อ๋อ ยังไงก็เป็นคนที่โอหยางจินแนะนำมา งั้นฉันจะไปหาพวกเขาเองก็แล้วกัน หยางเฟิง ได้ไปรู้จักคนที่มีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไง พูดไปแล้วเรื่องมันยาวนะ พวกเราใส่ชุดแบบนี้ เขาจะไม่ดูถูกพวกเราเหรอ วางใจเถอะนะคงไม่เป็นแบบนั้นหรอก โอ้คุณเป็นคนที่โอหยางจินแนะนำมางั้นเหรอ ใช่ คุณคือประธานหวังใช่ไหม ขอโทษด้วยที่ปล่อยให้รอนานนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมาก อ๋อ งั้นก็ดีเลย ปกติฉันเองยุ่งมาก คงจะเทียบกับหนุ่มสาวอย่างพวกคุณไม่ได้ ที่ว่างกันเกือบทั้งวัน อ๋อ ดูปากของผมสิ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ คุณหยางอย่าใส่ใจเลย ไม่เป็นไร ชิวเยี่ยนเธอต้องการทุนวิจัยเท่าไหร่ เออห้าเออเออไม่ไม่สองล้านก็พอแล้ว คุณหมอชิวเยี่ยน เป็นเพราะโอหยางจิ้นแนะนำมาสองล้านไม่มีปัญหา แต่ผมให้ทุนได้มากกว่านี้อีกนะ จะจริงเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ร่างกายของคุณหมอชิวเยี่ยนมันมีความค่ามากกว่านั้น ฮะ ประธานหวัง ลองฟังความคิดของผมหน่อยเป็นไร ไม่มีปัญหาพูดมาได้เลย หลังจากที่ชิวเยี่ยนวิจัยสำเร็จในนั้นจะมีชื่อของประธานหวังอยู่ด้วย ฮะ เงินไม่กี่ล้านคงไม่สมกับประธานหวังเลย งั้นคุณหยางคิดว่าเท่าไหร่ถึงจะสมล่ะ ฮ่าฮ่า ก็คงไม่มากเท่าไหร่ สัก สิบร้อยล้าน หือ แย่แล้ว ฉันลืมไปว่าประธานหวังหัวสูงแค่ไหน ถ้าเขาเห็นการแต่งตัวของพี่หยางเขาคงทำตัวแย่แน่นอน คุณโอหยางมาที่นี่ทำไม ประธานหวังและพี่หยางอยู่ไหนรีบบอกฉันมา อยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ พี่หยางเหรอ ทำไมเขาเรียกหนุ่มคนนั้นเหรอว่าพี่หยางอะ พี่หยางพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างครับ หืม โอหยางจิ้นเหรอ นายแนะนำคนดีให้ฉันจริงๆเลยนะ อ่ะพี่พี่หยางฟังผมพูดก่อน คุณโอหยาง ไอเด็กอมมือนี่เป็นใครกัน คุณรู้ไหมเขาขอเงินผมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยล้านน่ะ คิดว่าฉันโง่หรือไง โอหยางจิ้น ฉันไว้หน้านายมากพอแล้ว ไว้หน้าฉันแต่กลับไม่ไว้หน้าลูกพี่หยาง งั้นเหรอ จากที่ฉันเห็นนายคงเบื่อชีวิตแล้วสิเนาะ ลูกพี่หยางเหรอ นายเป็นใคร ประธานหวัง หนึ่งร้อยล้านคุณคิดเสร็จหรือยัง ค่ะ คุณหยาง ผมผิดเองที่ที่เส้นผมบังภูเขา ร้อยล้านผมจะให้ผมไปเอามาจากที่ไหน พี่หยางของฉันขอให้นายช่วยก็ถือว่าไว้หน้านายแล้ว ฉันให้เวลานายสามวิจะยอมตกลง หรือจะไปเป็นอาหารให้ปลาในทะเล นายเลือกมาได้เลย ฉันเข้าใจแล้ว โอ้หยางจิ้นนายช่วยไปส่งชิวเยี่ยนกลับโรงพยาบาลก่อนนะ เอาแล้วพี่หยางล่ะ ฉันมีธุระอีกนิดหน่อย ครับ หยางเฟิงวันนี้ขอบคุณนายมาก งั้นเธอก็สัญญาจะแต่งงานกับฉันสิ คิดว่าไง ร่างกายของดอกเตอร์ชิวมีค่ามากกว่าฉันอีกนะ หยางเฟิงไอ้เลว ไปดีๆล่ะ ชิวเยี่ยน ฮึ ต้องไปหาเฟิงตงเพื่อคิดเกี่ยวกับการจัดการเขตจิงไห่ละ ข้าข้าฉัน ข้าข้าฉันซะ ขอขอร้อง รีบฆ่าฉันซะ แกถึกเอาเรื่องเลยนะ นี่ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เอายาแก้พิษที่ฉันทำขึ้นมาเมื่อวานให้เขาลองหน่อยดูว่าจะจะได้ผลไหม ตระกูลเย่า เย่าหลิงหลง ดูผลเสร็จแล้วก็กำจัดมันทิ้งซะ แล้วก็ไปหาเด็กไม่กี่คนมาให้ฉันด้วย ครับคุณหนู แล้วก็ เรื่องของหยางเฟิงที่คุณหนูให้พวกผมไปตรวจสอบ พูดมา เขาเป็นคนที่น่าสนใจมาก ตอนนี้เขากลายเป็นนายใหญ่ของเขตจิ้งไห่ในเมืองจงไห่ พวกเราต้องลงมือไหมครับ ไม่จำเป็น ถึงเวลาให้พี่ใหญ่จัดการเอง เข้าใจแล้วครับ เมืองจงไห่งั้นเหรอ เมื่อก่อนเคยไปเก็บสมุนไพร ถ้ามีโอกาสค่อยไปหาเขากันแล้วกัน